โอ้อืมมันเป็นเกาเหลาเนื้อที่แบบหอมอร่อยอืม
โอ้โห
อืมอันหนึ่งสองสามอันหนึ่งสองสาม Sunswap ดีจ้า นี่ค่ะทุกคนวันนี้นะคะ เราพาทุกคนนะคะไปลงศพกัน
อะไรลงศพ
จะบอกก่อนว่าอันนี้นะคะ เราจะมากินก๋วยเตี๋ยวเนื้อ เอ้ยเขาเรียกว่าอะไร เกาเหลา เป็นเกาเหลาเนื้อโกเบนะคะสามกิโลเลย
โอ
ที่ตุ๋นแล้วเหลือหนึ่งกิโล
้
<laughs> ก็คือเราจะมากินเกาเหลาเนื้อโกเบ นุ่มๆแบบเปื่อยๆเลยค่ะทุกคน ร้านนี้นะคะ ที่บอกว่าโลงศพเมื่อกี้คือเป็นร้านที่แบบอยู่ข้างหลังโลงศพ เป็นซอยโลงศพนะคะ ที่สะพานใหม่
อ๋อ
ใกล้ๆบ้านเรานี่เอง คือเป็นร้านที่แบบเขาเปิดมานานกว่าร้อยปีเลย
หกสิบก็
<laughs>
โอ้โห
นี่ค่ะทุกคน อันนี้นะคะ ชื่อร้านว่าร้านจินตนานะคะทุกคน เรื่องของเรื่องคือพี่ตังอ่ะไปสิงอยู่ในกลุ่มคนรักก๋วยเตี๋ยวเนื้อ เราก็แบบเห็นไงผ่านๆว่าแบบสะพานใหม่ร้านไหนอร่อยอะไรเงี้ย ก็เลยลองไปกินดูร้านนี้ แล้วก็ปรากฏว่า โอ้โห คือซันกับพี่ตังอ่ะอยู่สะพานใหม่มา คือมากกว่าสิบปีได้ละ เราไม่เคยมากินร้านนี้เลย สิบปีที่ผ่านมาไปอยู่ไหน
ร้านนี้อร่อยมากกลายเป็นร้านประจำไปแล้ว
อร่อยมากใช่เป็นร้านประจำไปเลยคือเนื้อเขาแบบมันเปื่อยมากค่ะทุกคน
โอ้โห
เราก็เลยสั่งมานะคะ แบบจุใจ กินที่ร้านว่าอิ่มแล้ว ที่นี่ก็น่าจะจุกๆเลย เพราะว่าซื้อมาทั้งหมดหนึ่งกิโลนะคะ คือเขานะคะก็จะแบบว่ามีแบบเป็นเซตให้เลย แยกเนื้อ แยกน้ำ แยกผักมาให้ แล้วก็แบบว่าเอามาตุ๋น
ใช่
เอามาอุ่นเนาะ แล้วก็มีอันนี้กระเทียมเจียว กระเจียวเทียม <gasps> โอ้ยทุกคน มันน่ากินมากเลยอ่ะ มี เอ เอส เอ็ม อาร์ ด้วยนะ
โอ้โห
โอ้ยเขาโรยแต่ข้างหลังไม่เห็นเลยข้างหน้า เดี๋ยวแบบพึบหล่นไปทั้งถุงทำไง นี่ แล้วก็อันนี้ อันนี้คืออะไรพี่ตังแนะนำให้หน่อย
อันนี้เป็นน้ำจิ้ม
มันคืออารมณ์แบบน้ำส้มไหม
ใช่น้ำส้มมันคือน้ำจิ้มแบบน้ำส้มไม่อยากเอียงมากเพราะมันเป็นน้ำ
เดี๋ยวมันหกนะ
ใช่มันเป็นเหมือนน้ำส้มเอาไว้จิ้มเนื้อ
เหมือนน้ำส้ม เขาอะชอบกินมาก มันเป็นเกาเหลาเนื้อที่แบบหอมอร่อย เนื้อคือแบบมันนุ่มแล้วแบบว่าส่วนที่มันเป็นแบบติดมันอย่างเงี้ย มันโคตรแบบกลิ่นเนื้ออร่อยมากอะทุกคน
มาเรามาประเดิมกันเลยดีกว่าน้องซัน
โหทุกคน
ดูดิยังเปื่อย
มันแบบเปื่อยมากเลยค่ะ เห็นปะ นี่นะคะ เกาเหลาเนื้อโกเบด้วย อืม <laughs>
อื้อหือ
ตายสงบ ศพสีชมพู นี่นะคะ อันนี้แบบกินกับข้าวสวยร้อนๆอะไรอย่างนี้เนาะ นี่ อืม
อื้อหือ
เลิฟเวอร์
น้ำจิ้มอันเนี้ยเหมือนกับน้ำจิ้มที่กินกับพวกขาหมูอ่ะน้ำจิ้มส้มขาหมูอ่ะเออรสชาติจะคล้ายๆกันเลยคือมันจะมีแค่รสเปรี้ยวกับเผ็ด
อ๋อ อืม
โอ้โห
โอ้ทุกคนโอ้อืมอันนี้คือใหญ่มากอะตรงส่วนเนี้ยคือแบบส่วนแบบที่มันติดมันอะคือเขาเป็นคนหนึ่งที่ ชอบการกินเนื้อเพราะว่ารู้สึกว่าไอ้ตรงที่มันเป็นติดมันอะมันจะเป็นแบบกลิ่นเฉพาะตัวแบบมากๆอะแล้วแบบคือมันอร่อยแบบว่าขั้นสุดๆเลยมาค่ะหนึ่งสองสาม อืมส่วนนี้นะคะคือส่วนที่แบบติดมันนะทุกคนกินแบบเปล่าๆเลยจุ่มน้ำนิดนึง <laughs> แต่เขาว่ารู้สึกว่าถ้าเรากินแบบเป็นหม้อไฟแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรอะตั้งไฟแล้วก็กินแบบเดือดปุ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 ดอย่างเงี้ยจะได้อารมณ์มากกว่าเพราะว่าอันเนี้ยเราตุ๋นมาใช่ไหมแล้วเราก็มัวแต่ตั้งกล้องตั้งไฟอะไรอย่างงี้จนมันเริ่มที่จะหายร้อนแล้วนะคะ
อืม มันเย็นแล้วไง
อืม
ใช่
คิดว่ากินหมดปะคือมันเยอะมากเลยนะเว้ย
มันก็เหมือนเนื้อสามโลเอามาต้มอ่ะพอต้มเสร็จปุ๊บมันก็เหลือโลเดียวอ่ะ
ร้านเนี้ยที่สำคัญคือราคาถูกด้วยเกาเหลาแบบว่าธรรมดาคือห้าสิบบาทมั้งถ้าถ้าจำไม่ผิดนะถ้าพิเศษอ่ะจะเจ็ดสิบบาท นี่ค่ะ อื้อหือตรงนี้มีมันด้วยนะแบบว่านี่
ขอมันหน่อยได้ไหม
ไม่ให้มีอีกเยอะเลย อืม
อืม
<laughs> ผมอยากกินเนื้อย่างเลยอ่ะ
มันทั้งนั้นเลยนะตรงเนี้ย
อืมแบบมันเป็นก้อนเลยอ่ะ
โอ้โหข้างล่างอ่ะ
หูเขาอยากรู้เลยว่าแบบ เอ ไฟ นี่คือจะเป็นยังไงวะ
ต้องลองไหมเนื้อ เอ ไฟ
คือเกิดมายังไม่เคยกินเลยนะมันน่าจะแบบย่างแล้วแบบ
น้องซันน้องซัน เอ เอส เอ็ม อาร์ เปล่า
อืม ถามจริงว่ากินหมด เขาว่ารู้สึกว่าไม่น่าจะหมดเพราะว่าเกาเหลาแบบเกาเหลาห้าสิบบาทอะคือเขายังอิ่มเลยอะเหลือไว้ให้แม่กิน
เหลือไว้ให้แมว
อืมมีความสุข
เวนู้นมันดีจังอะ <laughs> โอ
ใช่ใช่ อันนี้คือแบ้บไอ้นี่มากทุกคน
เรามาทำอันนี้กันไหมสลับกันกินสลับกันป้อนไงเขาป้อนของเขาแกป้อนของแก
No thank you นี่
อืมโอ้โห
อืมไม่มันเมื่อกี้ทุกคนคือถ้าใครกินเนื้อจริงๆอ่ะจะรู้ว่าซันทำไมถึงต้องแบบอุ้ยอายอุ้ยอายอย่างเงี้ยคือมันจะหอมมากจริงๆทุกคนมันแบบละลายในปากอ่ะ
น้ำซุปของเขาบอกเลยว่าถ้าเกิดใครไปกินที่ร้านนะ หวานมากใส่น้ำตาลเยอะเลยหน่อย
เอา
<laughs> เราเล่นเราเล่นมันมาจากน้ำเนื้อไงโหอร่อยจริง
ใช่คือมันหอมมากอ่ะไม่พูดละกินดีกว่า
ๆอืมต้องไปลอง อืม
อืมอืมชิ้นเนี้ยมันเน้นๆ
มันมันมัน
อืมแก ทุกคนคือมันละลายในปากจริง สาบานลูกเสือสามนิ้วแน่นเลย
โอ้ดูนี้ดูนี้ดิ โอ้ทุกคนทุกคน
แกแย่งซีนเขาอ่ะ
ไม่เป็นไรน้องน้องซันพูดต่อน้องซันพูดต่อ
คือมันมาแบบกัดปุ๊บใช่ไหม มันจะแบบแตกเพราะว่าแบบละลายเลยอ่ะ รู้สึกแบบมง มงทำวัดเย็น <laughs> จะหมดไหมเนี่ย
เฮ้ยแต่เอาไปเอามาถ้ากินไปเรื่อยๆก็น่าจะหมดเนี่ย
คือถ้ากินเนื้อเฉยๆอ่ะหมด <laughs> นี่ทุกคนเห็นปะมันจะเป็นแบบ รอยแตกๆเลยเห็นปะนั่นน่ะคือความแบบที่เนื้อมันแยกกันเพราะว่ามันเปื่อยมากทุกคนมันจะแบบ
น่ากินจังอันนั้นน่ะ
ป้อนไหม
จริงเหรอ
ใช่
ไหนไหนไหนป้อนหน่อยอ่า
เอาแบบป้อนจริงๆหรือว่าป้อนยังไง
ป้อนจริงๆดิป้อนจริงๆป้อนยังไงคืออะไร
ก็อย่างนี้แล้วก็อ้ามอย่างนี้ <laughs> อืม ทุกคน
อือหือ
เออเราก็จะบอกว่าจริงๆแล้วร้านนี้นะคะ ไม่ได้มีแค่เนื้อเปื่อยนะ คือแบบมีทั้งตัวเลย ตุ๋นทั้งตัวเลย <laughs> เราแรกคือแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มีทุกส่วนที่เป็นแบบเนื้อที่เขากินกันอ่ะ อารมณ์ประมาณว่าครบวงจร
เนื้อตุ๋นครบวงจร
เออ อู้ หนังเนื้อแบบมันๆเลย
อือหือ
อืม ตอนนี้นะคะทุกคนเราก็มีเขาเรียกว่าปีศาจก็อดซิลล่าก็อดซิลล่าแบบว่าจะมากินเนื้อนะคะทุกคน มันมาเริ่มมาป้วนเปี้ยนแถวนี้แล้ว อันนี้หน่อยแล้วออกกล้องหน่อยอ๋อ ตัวมันใหญ่มาก น้ำกินเนื้อเปล่า อื้อ <laughs> เต็มเฟรมเลยทุกคน คือแบบดูไซส์ขนาดดิ <laughs> อันหนึ่งสองสามอันหนึ่งสองสาม มันบังคอสมิธเลยไหมเนี่ย
จะบอกว่าอิ่มแล้วใช่ไหมเนี่ยเล่นแมวเลย
<laughs> คือกินเยอะมันก็เริ่มอิ่มนะคะทุกคน อย่านะ มันกินนะไอ้นี่นะ นี่คุณน้ำ อย่าไม่ให้ อืม
อื
<laughs>
ม อย่าบอกนะ กินนี้กินไม่หมดอีกแล้ว
ใช่ค่ะ กินไม่หมด มันเยอะมากจริงๆทุกคน
โหนี่ขนาดเอาข้าวมานี่เขาแทบจะไม่แตะข้าวเลยเนี่ย
อืม อืม นี่นี่
<laughs>
อันนี้ไม่มีใครสนใจเนื้อแล้วนะคะทุกคน นี่เห็นปะ นี่คือความที่แบบเนื้อมันแยกกันค่ะทุกคน
มันเปื่อยมากเว้ยแค่เอานิ้วฉีกก็ ออกจากกันแล้ว
ใช่ นี่นี่ อืม อืม สุดยอดมากอ่ะ นี่ อันนี้นะคะทุกคนก็คือคลิปที่เรามากินเกาเหลาเนื้อโกเบ นี่ อีไม่มนุษย์ <laughs> มือใช้ไปกบขี้มา
โอ้โห
อีไม่มนุษย์
โอ้ยโอ้ย
ไปค่ะทุกคนเดี๋ยวเราก็จะเก็บนะคะ เอาไว้อุ่นกินกันครั้งต่อไปเนาะ
เป็นอาหารแมว
ไม่ใช
ไม่เห็นแล้วมัน่อ้วนขนาดเนี้ย
ว่าขนาดไหน
ดูจากสภาพตัวมัน
เออ
<laughs> เนี่ยพุงมัน
พุงมันนะคะทุกคน
พุงมันใหญ่มาก
ไปค่ะ นี่นะคะก็คือคลิปนี้ เดี๋ยววันนี้เราก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะทุกคนสำหรับวันนี้ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
เอ้ยเขาลืม
อะไร
ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด subscribe ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ บ๊ายบาย
ไปแล้ว ไปแล้ว
ไปแล้วไปจริงๆแล้ว
ไปของจริงอันนี้ไปของจริง
บ๊ายบายค่ะทุกคน
<laughs>